สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเดินตุรกีพลาซ่ากับโบกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะ หรือเรียกกันว่าตลาดนัดพื้นบ้านที่ตุรกีค่ะ เราไปเดินดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างนะคะ ทุกคนดูร้านผักนะคะ นี่ตามนี้เลยค่ะ ในตุรกีนะคะ 1 สัปดาห์จะมี 1 วันที่มีตลาดแบบนี้นะคะ แต่ละที่วันที่เขาจะมาเปิดตลาดจะแตกต่างกันค่ะ บางที่นะคะก็จะเปิดทุกวันอาทิตย์ บางที่ก็จะเปิดทุกวันพุธ บางที่ก็จะเปิดทุกวันจันทร์ แต่ 1 อาทิตย์จะเปิดแค่ 1 วันเท่านั้นค่ะ ตลาดจะเปิดในตอนเช้าแล้วก็ปิดตอนเย็นค่ะ ทุกคนดูค่ะ ทุกคนเห็นแก้วมังกรไหมคะ แก้วมังกรนะคะ ช่วงนี้จะราคาสูงหน่อยนะคะ 1 ลูกจะ 20 ลีรานะคะ หรือ 18 บาทไทยค่ะ เรามาสะดุดตาตรงนี้ค่ะ นี่คือมะละกอค่ะ เราถามพ่อค้าว่าพ่อค้าจ๋ามะละกอลูกกี่บาทคะ พ่อค้าบอกว่า 1 ลูก 50 ลีราหรือ 38 บาทไทยนั่นเอง เราบอกพ่อค้าว่าพ่อค้าจัดมา 2 ลูกค่ะ นี่เราได้มะละกอกันแล้ว เราไปเดินกันเลยค่ะ ตลาดที่นี่นะคะ ตอนเช้าคนจะเยอะมากๆค่ะ แล้วของก็จะมีราคาสูงนิดหน่อย แต่สมมติว่าเราอยากได้แอปเปิลราคาถูก เรามาตอนที่เขาใกล้จะปิดแล้ว เราอาจจะได้ราคาที่ถูกมากๆ เช่น เรามาซื้อตอนเช้าลูกละ 10 บาท แต่ว่าตอนที่เขาจะปิดแล้วหรือ5 โมงเย็นเขาอาจจะลดให้เราเหลือ 2 ลูก 5 บาท นี่เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาอยากจะเซลล์เพื่อขอให้ของเขาหมดไวๆ แล้วเขาได้กลับบ้าน ทุกคนเห็นผักกะหล่ำไหมคะ ใหญ่มาก ที่นี่นะคะมีของขายหลายอย่างเลย ผลไม้ ผักดองแล้วก็ปลาค่ะ แต่ถ้าเราต้องการเนื้อสัตว์นะคะ จะไม่มีขายที่นี่ค่ะ เราจะไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนะคะ ที่นี่จะมีเพียงผลไม้แล้วก็ผักแล้วก็ปลาเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎของตลาดเขา เขาห้ามนำเนื้อสัตว์มาขายในตลาดแห่งนี้ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีอะไรขายบ้าง แล้วเราก็มาซื้อนะคะ กล้วยนะคะ ที่ร้านค้านะคะ ที่ตลาดแห่งนี้แหละ 1 กิโลเพียง 100 ลีราหรือ 80 กว่าบาทนะคะ โอเค ทุกคนดูสิ ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่คือ ลูกมะกอกดองนะคะ และนี่ก็เป็นเหมือนของเบ็ดเตล็ดที่คล้ายๆตลาดนัดบ้านเรามีทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนเดินกันเต็มเลยค่ะ บางคนก็เข็นใส่รถเข็นนะคะ ของที่นี่มีราคาถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ต ที่นี่จะไม่เหมือนที่ไทยนะคะ ที่มีอาหารสำเร็จขายตลอดเวลานะคะ ทุกคนที่นี่จะนิยมซื้อผักผลไม้นะคะ ไปที่บ้านแล้วก็หรือจะแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็ทำอาหารทานเอง นี่นะคะคือรูปภาพที่เก็บมาให้ทุกคนดูนะคะ บางร้านนะคะก็จะมีราคาถูกราคาแพงแตกต่างกันไปค่ะ เลือกดูที่ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เราลากันไปด้วยภาพเหล่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย